หอมจะกินอะไรลูก กินอะไร
ถิน
กินกระถินบ่
กระถิน
นะ มัน โอ้ แซ่บบ่ แซ่บ อ๋อพ่อจ๋าไปเอากระถินมาให้หนูเหรอ โอ้ กินละขี้เหม็นเนี่ยกระถินเนี่ย โอ้จะแกอะไรแกสัมพอนั่นเด็กหน่อย แซ่บบ่ลูก
แซ่บปะ
แซ่บบ่คะ โอ้ ให้แม่จ๋ากินด้วยไหม อ๋อให้แม่โอ้ยหมดแล้วนะเนี่ยมันหมดแล้วให้แม่จ๋ากินได้ยังไง
เบิดแล้ว
คนนี้ยังมากินเม็ดกระถิน
จังหน่อยกับสตอได้ไงขึ้นมา
เออมันคล้ายๆกันเนาะ มันแสบบ่ มันแสบบ่ลูก
มันสิมัน
แสบ
หวานกินฉุนแน่
โอ้ยผมมันเข่าเนี่ยเบิ้ง
ไปใส่อยู่พุ่นบ่
มันแสบบ่ลูก
อยู่บ้านพุ่นบ่
เออ
บ่
เออ
เรามาถามหางัวเราเอา
เอ้าเอาพ่อจ๋ามันหมดแล้วมาแกะให้หอมหน่อยมันตากแดดลูกไปนั่งตรงนู้นไปหนูไปนั่งตรงนู้นเด้อ
อือฮึ นั่งนี่แหละ
นั่งนี่มันตากแดดแดดส่อง ว้าย
เอาอย่างไรกัน
เออแกะให้หอมหน่อย โอ้กินเก่งจังเลย คนยังกินบักกะถินกินง่ายล่ะโอ้ มันแสบอ่ะลูก
เอาพอเราไปเอาหญ้า
แสบบ่ ไปมาแล้วมั้งนะได้ยินเสียงรถอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
แม่นบ่
แมน แมนยังจำเสียงรถพี่หนูบ่ได้ มาเรียกตากินไหม ตาไปเอาหญ้ามา นั่น ตาไปเอาหญ้ามาให้ หมอมอโอ้ตาไม่เห็นหรอกลูก ตาไม่เห็นหรอก ตาไปเอาหญ้ามาให้มอมอ ไปล่ะ คน ต้นไม้กระบังอีก อ้าวอร่อยไหมคะคนสวย คนสวยอร่อยไหมคะ อร่อยเปล่าบอกแม่ บอกแม่ได้ล่ะแสบบ่ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ลูก เอาอีกอยู่บ่ โอ้ย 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 เอาอีกบ่ เอาอีกอยู่บ่
อยู่นี่แหละอยู่ให้หน้าเนี่ย
ให้หน้าใส่ อ้าวหอมเอ่ยหอมเอ่ย หมดหรือยัง หมดหรือยังไหน โอ้ยแซ่บ เออ มีอยู่สองอัน เดี๋ยวแม่แกะให้ใหม่ แกะทีละอันลูก แกะทีละอัน นี่ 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 อ่ะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงลูก วาย แขวมันสิหลุดเด้ อ่ะ อ่ะ ดึงออก ดึงออกก่อน เออ นั่นแหละ แซ่บ